วัดอุภัยภาติการาม หรือวัดซำปอกง ตั้งอยู่ที่ถนนศุภกิจ เมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ใกล้กับบริเวณตลาดบ้านใหม่ เดิมเป็นวัดจีน แต่ปัจจุบันแปรสภาพเป็นวัดญวนในลัทธิมหายาน ภายในวัดมีวิหารลักษณะเหมือนศาลเจ้า ความสำคัญของวัดนี้คือ การที่ประดิษฐานเจ้าพ่อซำปอกง ซึ่งในประเทศไทยมีเพียงสามองค์เท่านั้น โดยองค์หนึ่งประดิษฐานที่วัดกัลยาณมิตร กรุงเทพมหานคร อีกองค์หนึ่งประดิษฐานที่วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และองค์ที่สามประดิษฐานที่วัดอุภัยภาติการาม หรือวัดซำปอกง จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง มีบันทึกว่าเจิ้งเหอเริ่มเดินทางรอบโลกตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และติดต่อกับอาณาจักรอยุธยาด้วย และได้เดินทางมายังบริเวณวัดแห่งนี้ ทายาทของเจิ้งเหอบางส่วนอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยใช้นามสกุลว่าวงศ์ลือเกียรติ อันเป็นนามสกุลที่เจ้าแก้วนวรัฐเจ้าเชียงใหม่ได้ประทานให้ เจิ้งเหอเป็นขันทีผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บัญชาการกองเรือในสมัยราชวงศ์หมิงไปยังอาณาจักรต่างๆ ทั้งในซีกโลกตะวันออกไปจนถึงชายฝั่งแอฟริกา แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพทางทะเลอันเกรียงไกรของจีน การเดินเรือของขันทีเจิ้งเหอในสมัยราชวงศ์หมิง ในคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์จีน โดยในช่วงระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีนับจาก คศหนึ่งสี่ศูนย์ห้า ถึง คศหนึ่งสี่สามสาม จักรพรรดิหยงเล่อ และจักรพรรดิเซวียนเตอร์ ได้มีพระราชโองการให้เจิ้งเหอและคณะ นำกองเรือขนาดใหญ่ออกไปท่องทะเลจีนใต้และมหาสมุทรอินเดีย รวมกัน เจ็ด ครั้ง และได้ติดต่อสัมพันธ์กับอาณาจักรต่างๆ ถึง สามสิบหก แห่ง การเดินเรือครั้งนั้นนอกจากจะขยายเกียรติภูมิและความยิ่งใหญ่ของจีน ให้เป็นที่ประจักษ์ในวงกว้างแล้ว ยังถือว่ามีความสำคัญในประวัติศาสตร์การเดินเรือของโลกอีกด้วย เพราะการเดินเรือดังกล่าวเกิดขึ้นเกือบ หนึ่งร้อย ปีมาก่อน ที่มหาอำนาจตะวันตกอย่างโปรตุเกสจะสามารถเดินเรืออ้อมทวีปแอฟริกามายังอินเดียได้สำเร็จ เจิ้งเหอ ได้เสียชีวิตลงในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองของกรุงศรีอยุธยา